สวัสดีครับ Panumas นะครับ China Machine นะครับ ตัวนี้ก็เมื่อวานก็ทำไปแล้วนะครับ เจ้า Bull Dozer จะเป็นรุ่น 160 วันนี้ผมจะมา ให้ดูรายละเอียดของ TY 230 นะครับ ตัวนี้ก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับ 230 รุ่น 5 ก็จะเป็น 230 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะใบมีด ก็ up size ขึ้นมานะครับ 230 แรงม้า จอดอยู่ที่สาขาระยองเนี่ย2คัน ตัวนี้น้ำหนักปฏิบัติการก็อยู่ที่ 28 ตันนะครับ ใช้เครื่องยนต์ ถ้าจะเป็นตัว 230 230 แรงม้าเนี่ย จะใช้เครื่องคัมมินครับนี่ ใส่กรองคัมมิน เครื่องคัมมิน 6 สูบนะครับ 230 แรงม้า ก็จะมี สันหยักของใบ ตีนตะขาบเนี่ยมันจะหนา เวลาเจอ ดินเนี่ยมันก็จะกุยดีครับ เพราะว่ามันเจาะลงไปลึก พร้อมมาด้วย ripper หลังนะครับ 3 นิ้วนะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับ อย่างใหญ่เลย 3 นิ้ว ก็ เวลาเจอหินหรือดินที่มันแข็งมาก หรือหินก้อนใหญ่ หรือตอไม้เนี่ย ก็ใช้ ripper เนี่ยคาดไปก่อน เพื่อที่จะเบาแรงเวลา ใช้ใบมีดดันนะครับ ใบมีดนี่ก็เอียงได้นิดหน่อยครับ มี กระบอกไฮดรอลิกตัวนี้ทำให้ใบมีดเอียงก็มาปรับ ที่ตรงนี้นะครับ สามารถเอียงได้นิดหน่อย ตัวนี้ก็น้ำหนักปฏิบัติการ 28 ตัน มี 2 รุ่นนะครับ ที่สาขาระยองเนี่ย มีตัว 160 ก็คือ 160 แรงม้า กับตัว 230 เนี่ย 230 แรงม้านะครับ เจ้า Bull Dozer เจ้าวัวกระทิงสีขาวนะครับ ดุดันดินนะครับ แกร่งไม่เกรงใจใครนะครับ ลูกค้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ที่ China Machine สาขาระยองนะครับสี่แยกมาบข่า หรือโทรถามผมก็ได้นะครับ Panumas นะครับ 0933962965 นะครับ แกร่ง ดุดันดินนะครับผม ครับ สวัสดีครับ